สวัสดีครับ ผมชื่อภูมินะครับ มาจาก Revive Community พวกเราเป็นกลุ่มผู้บริโภคนะครับที่มีพันธกิจที่อยากจะส่งเสริมเรื่องของการซ่อม แล้วก็การใช้ซ้ำในสังคมไทยนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการซ่อมนะครับว่า มันมีความสำคัญอย่างไงต่อตัวเราบ้าง ต่อสังคมของเรา แล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมของเรานะฮะ เวลาเราพูดถึงการจัดการขยะ เรามักได้ยินคนพูดเรื่องของการรีไซเคิลบ่อยมากถูกไหมฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับการจัดการขยะที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดนะครับมันจริงเกิดขึ้นใกล้ตัวเรากว่านั้น นั่นก็คือการซ่อมแล้วก็การใช้ซ้ำนั่นเองนะครับการซ่อมของเพื่อยืดอายุการใช้งานให้เราใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับใช้ซ้ำต่อไป ตามหลักของ circular economy นะครับหรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยการซ่อมจริงๆแล้วเป็นการจัดการขยะที่ดีที่สุดในต่อดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นการรักษามูลค่าของทรัพยากรไว้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเราเทียบกับการรีไซเคิลนะครับการรีไซเคิลเนี่ยกว่าจะรีไซเคิลมันเราต้องทำลายทรัพยากรที่อยู่ในสินค้านั้นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ไปแปรรูปมันนะครับแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่เป็นสินค้าหนึ่ง แต่ว่าการซ่อมเนี่ยเราไม่ได้ไปทำลายสินค้า เราพยายามคงมูลค่าของทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็แรงงานที่ใช้ในการผลิตสินค้าเหล่านั้นนะให้อยู่ในรูปสินค้าเดิมนะครับซ่อมแล้วก็ใช้ไปได้นานๆ แต่ความท้าทายของการส่งเสริมการซ่อมนะครับมันมีอยู่ว่าการซ่อมเนี่ยมันขัดกับระบบเศรษฐระบบเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับที่พยายามส่งเสริมให้เราซื้อสินค้าใหม่ตลอดเวลานะฮะ ซึ่งกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับที่ใช้ในการออกแบบสินค้าเพื่อลดแรงจูงใจนะครับในการซ่อมแล้วก็การใช้ซ้ำเนี่ยเราเรียกว่า planned obsolescence หรือว่าการออกแบบให้หมดอายุขัย โดยเราสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่พังง่ายนะครับหรือว่าการใช้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ชิ้นส่วนพิเศษที่ทำให้สามารถหาเปลี่ยนใหม่ซ่อมได้ยากนะครับ การประกอบสินค้าที่ในรูปแบบที่ทำให้การแกะซ่อมออกมาแกะออกมายากร้านซ่อมไม่อยากแกะนะครับเราเองก็ไม่อยากจะแกะออกมาซ่อมนะครับการถือครองข้อมูลการซ่อมการดูแลสินค้านะครับหรือการทำให้ราคาของการซ่อมเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเท่ากับการซื้อใหม่ แม้กระทั่งการทำการตลาดเองให้ผู้บริโภครู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนี้มันไม่ดีเพียงพอแล้ว นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายประเทศตอนนี้นะครับถึงได้ออกมารณรงค์ในเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อมหรือว่า right to repair นะครับเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงสินค้าและบริการได้ดีขึ้นนะครับเพราะการจะส่งเสริมการซ่อมเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องมีคือการมีสินการผลิตสินค้าที่คู่ควรแก่การซ่อมก่อน นั่นคือสินค้าที่มีคุณภาพดีคงทนซ่อมง่ายและมีราคาซ่อมที่คุ้มค่า ดังนั้นพอในมองในมุมของความยั่งยืนเนี่ยเราจะเห็นว่าการซ่อมเนี่ยนอกจากจะเป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดแล้วนะครับมันยังเป็นการคืนอำนาจและสิทธิ์ของผู้บริโภคในการเข้าถึงสินค้าและบริการที่ดีขึ้นภายใต้ระบบเศรษฐกิจที่มุ่งทำกำไรสูงสุดอีกด้วยนะฮะ ผมขอยกตัวอย่างสินค้าหนึ่งให้ทุกคนฟังนะครับหลายท่านที่เป็นสาวก iPhone ก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่า iPhone เนี่ยมันเจ๋งยังไงบ้างเนาะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมครับว่าสินค้า iPhone อันเนี้ยกำลังจะซ่อมและดูแลรักษาง่ายขึ้น ใครที่ใช้ iPhone สิบสี่ นะครับ iPhone ของคุณเนี่ยซ่อมง่ายกว่ามือถือ iPhone รุ่นก่อนๆมาก เพราะว่าตั้งแต่ iPhone แปด เป็นต้นมานะครับ iPhone สิบสี่ เป็น iPhone รุ่นแรกเลยนะครับที่เวลากระจกด้านหลังมันแตกอะ เราสามารถแกะถอดออกมาเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่นาที ถ้าเป็นรุ่นแต่ก่อนเราคือเราต้องรื้อทุกอย่างออกมาหมดนะครับแล้วก็เอาเศษกระจกนั้นออกมานะครับ ส่วนใครที่ใช้ iPhone สิบห้า ดีไปกว่านั้น นอกจากซ่อมกระจกด้านหลังแตกแล้ว แตกได้ง่ายแล้วนะครับ สายชาร์จของเรายังเป็นสาย ยู เอส บี ซี อีกด้วยนะครับทำให้ต่อไปนี้เวลาเราทำสายชาร์จขาด หรือว่าทำหาย เราก็ไม่ต้องไปซื้อสายชาร์จใหม่จาก iPhone อีกต่อไปนะครับ เราสามารถใช้สายชาร์จ ยู เอส บี ซี จากเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทอื่นได้นะฮะ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับ Apple เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาเห็นใจผู้บริโภค หรือว่าเขารักสิ่งแวดล้อมนะครับ มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของภาคประชาสังคม การขับเคลื่อนของภาคประชาสังคมนะครับในยุโรปและอเมริกา ที่ขับเคลื่อนอย่างจริงจังจนทำให้ภาครัฐนะครับ ตอนนี้เขาออกกฎหมายนโยบายออกมาอย่างจริงจังแล้วนะฮะ ทำให้ Apple นะครับจากแต่ก่อนที่เป็นอริที่ต่อต้านสิทธิเสรีภาพในการซ่อมนะครับขอใช้อำนาจรัฐปัดเป่าหูภาครัฐเนี่ย ปัดเป่าหูภาครัฐให้เลื่อนสิทธิเสรีภาพนั้นออกไปนะครับ ตอนนี้นะครับกลายมาเป็นแบรนด์ที่ส่งเสริมเรื่องของสิทธิในการซ่อมมากขึ้น จนตอนนี้เนี่ยเราเริ่มหาคู่มือการซ่อม หรือว่าหาอะไหล่เปลี่ยนในการเปลี่ยนมาเปลี่ยนซ่อมมือถือซ่อมมือถือหรือซ่อมคอมตัวเองได้ในหลาย ๆ ประเทศที่ Apple ทำให้ operate แล้วนะครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างกฎหมายของยุโรปนิดนึงนะครับที่พูดเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อม เพราะว่าจะได้เห็นว่าสิทธิ์ในการซ่อมกฎหมายเหล่านี้มันเกี่ยวมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากการค้นคว้านะครับเราจะค้นพบว่ากฎหมายตอนนี้ในยุโรปมันมี สี่ ตัวที่ทำงานซ้อนกันในการส่งเสริมเรื่องของการซ่อมอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ กฎหมายอันแรกเลยคือทำเรื่องของการกำหนดอายุขั้นต่ำของประกันสินค้าบางประเภท เช่น สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ให้มีอายุขั้นต่ำอย่างน้อย สองปีนะครับเพื่อให้คนยืดอายุการใช้งานต่อไปนะครับกฎหมายตัวต่อมาเนี่ยจะทำเรื่องของการกำหนดการออกแบบสินค้าเพื่อให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับแล้วก็ออกแบบให้มันออกมาซ่อมง่ายขึ้นรีไซเคิลได้ง่ายขึ้น ตัวที่สามนะครับ เมื่อกี้คุยเรื่องออกแบบ ตัวที่สามเนี่ยจะทำเรื่องของการให้สิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของผู้บริโภคในเรื่องของความซ่อมง่าย รายละเอียดเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็ป้องกันการให้ข้อมูลที่ฟอกเขียวกับผู้บริโภคนะฮะ ส่วนตัวสุดท้ายที่เพิ่งออกล่าสุด เพราะว่าได้รับการ adopt มาในเดือนเมษาที่ผ่านมานี้นะครับ คือดูในเรื่องของการทำให้ราคาซ่อมเนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมเรื่องการซ่อมด้วยการยืดอายุประกันนะครับ แล้วก็สร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงร้านซ่อมได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่เราจะได้เห็นนะครับ เมื่อชุดข้อกฎหมายเหล่านี้มันได้รับการใช้งานพร้อมกัน ก็คือว่าการซ่อมเนี่ยจะกลายเป็นการดูแลสินค้าที่สำคัญที่สุดขึ้นมาก่อนเลยนะครับในยุโรป ตลาดในการซ่อมเองก็จะโตขึ้น โดยเฉพาะในธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ ในส่วนของผู้บริโภคเนี่ยเขาก็จะประหยัดเงินไปได้ หกจุดเจ็ด ล้านล้านบาท และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปได้ สิบแปด ล้านตันในช่วง สิบห้า ปี คำถามก็เลยต่อมาครับว่า คนอาจจะถามว่าถ้าคนบริโภคสินค้าน้อยลง ธุรกิจและเศรษฐกิจจะทำยังไงล่ะ คนตอนนั้นก็คงจะเป็นนายทุนละแวกนี้แหละครับ ที่จะมาถามเรื่องนี้กันนะครับ ว่าสินค้าแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น พอเราไปอ่านข้อกฎหมายล่าสุดของยุโรป ผมอ่านแล้วผมรู้สึกประทับใจมาก เพราะมันมีประโยคสั้นๆ ที่มันโชว์ถึงทัศนคติที่เราจะไม่ได้เห็นในนี้นะครับ เขาเขียนมาว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการที่รายรับของธุรกิจมันได้น้อยลงเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันถูกเปลี่ยนผ่านไปสู่สวัสดิการของผู้บริโภคหรือคุณภาพชีวิตที่เขาดีขึ้น พอเขาได้คุณภาพสินค้าที่ดี และเขาประหยัดเงิน เอาเงินเหล่านั้นไปลงทุน ไปซื้อสินค้าบริการในที่มันคุ้มค่าพัฒนาคุณภาพชีวิตเขา และไปลงทุนในเศรษฐกิจที่มันดีต่อคุณภาพชีวิตของเขาและสังคมมากขึ้น ประโยคอันนี้เป็นประโยคสั้นๆ ที่ผมอ่านผ่านตอนอ่านข้อกฎหมายนั้นอยู่ แต่ผมรู้สึกว่าเป็นประโยคที่แบบ ไม่มีทางเห็น มันมันโชว์ถึงทัศนคติ mental model ที่ต่างออกไปเลยนะฮะ ทีนี้หันกลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างครับ นโยบายของประเทศไทยตอนนี้เราพูดเรื่องของการซ่อมน้อยมากๆนะครับ แม้ว่าเราจะมีการพูดเรื่องของ circular economy อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็ตามนะครับ การซ่อมเราแทบไม่ได้แตะเลยนะฮะ แล้วเราก็คงจะไม่ได้แตะประเด็นนี้เลย ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง เพราะว่าการผลักดันเรื่องของการซ่อมเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รับการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐและธุรกิจ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ Revive ก่อตั้งขึ้นมาครับ พวกเราเป็นกลุ่มผู้บริโภคจิตอาสาหาเช้ากินค่ำ หาเช้ากินค่ำนะครับ พูดง่ายคือผมวันนี้ใช้ business leave มาวันนี้นะครับ มาทำเรื่องของการผลักดันเรื่องของการทำให้สังคมประเทศไทยเราส่งเสริมเรื่องของการซ่อมมากยิ่งขึ้นอย่างจริงจัง โดยเป้าหมายที่เราอยากเห็นนะครับ คือการที่ประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายด้านสิทธิ์ในการซ่อมเป็นของตัวเอง ซึ่งกลยุทธ์ที่เรากำลังทำในการขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด สาม กลยุทธ์ อย่างแรกเลยคือการสร้างเครื่องมือที่ใช้ผลักดันในเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อม สอง คือการทำแพลตฟอร์มที่ส่งเสริมร้านซ่อมในไทยนะครับและ สาม คือการสร้าง community ที่รณรงค์ในเรื่องของการซ่อมให้กับผู้บริโภคของเรา ทั้ง สาม กลยุทธ์นี้เราแปลงมาเป็น สาม โครงการครับ โครงการแรกคือ Repairability Index โครงการที่ สอง คือวนๆแพลตฟอร์ม และโครงการที่ สาม คือ Repair Cafe Pilot โครงการแรกของเรานะครับคือการสร้างเกณฑ์การประเมินระดับความซ่อมง่ายให้กับตัวสินค้าแล้วก็ตัวแบรนด์นะครับ นึกสภาพให้เป็นเหมือนฉลากเบอร์ห้านะครับพลังงานแต่เป็นฉลากเบอร์ห้าสำหรับความซ่อมง่าย ตัวสินค้าตัวผู้บริโภคนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลการประเมินการจัดการข้อมูลนี้เราจะประเมินทั้งแต่ในมิติของการออกแบบสินค้าที่เอื้อต่อการซ่อมง่าย แล้วก็ในเชิงของการให้บริการของภาคตัวแบรนด์นะครับ ว่ามันเอื้อต่อการซ่อมง่ายมากแค่ไหนนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้พูดคุยถกเถียงกับตัวแบรนด์ได้มากขึ้น โปรเจกต์ที่สองครับคือการพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับชื่อว่าวนๆนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เว็บไซต์ที่ให้เล่นบนมือถือนะครับที่เชื่อมต่อผู้บริโภคกับร้านซ่อมร้านซ่อมเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านซ่อมของคุณลุงคุณป้าตัวเล็กๆ ตามถนนตามซอยนะครับหรือว่าจะเป็นร้านซ่อมสินค้าของแบรนด์ขนาดใหญ่ ผู้บริโภคนะครับสามารถอ่านค้นหาร้านซ่อมในพื้นที่ของตน แล้วก็อ่านรีวิวร้านซ่อมจากคนที่เคยไปใช้บริการร้านซ่อมนั้นมาแล้วได้นะครับถ้าเขาไปเม้นต์มาในเว็บแพลตฟอร์มของเรานะฮะ ซึ่งตอนนี้แพลตฟอร์มของเรานะครับเปิดเรียบให้การใช้เป็นเวอร์ชันทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าตัวเว็บเว็บเว็บแอปของเราตอนนี้มันให้เล่นอยู่แค่บนมือถือนะครับแล้วก็มีร้านซ่อมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อย กว่าร้านนะครับทั้งหมดยังอยู่ในกรุงเทพแล้วก็เป็นร้านซ่อมเสื้อผ้า ตอนนี้นะครับเราเพิ่งมีการพัฒนาใหม่ให้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยรองรับการให้ข้อมูลร้านซ่อมสินค้าประเภทอื่นๆแล้ว แล้วก็เรากำลังทำแคมเปญที่รณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันเพิ่มร้านซ่อมสินค้าในย่านของตนเข้าไปในแพลตฟอร์มของเราครับ ส่วนโปรเจกต์สุดท้ายที่เรากำลังทำนะครับ อันนี้ได้รับการตอบรับที่ดีมากก็คือเป็นการนำเสนอกิจกรรมรายเดือนนะครับที่ชื่อว่า Repair Cafe ซึ่งเป็นกิจกรรมรายเดือนที่รวบรวมอาสาช่างซ่อมนะครับให้มารวมตัวกันในพื้นที่เพื่อซ่อมของให้กับผู้บริโภคในย่านนั้นครับ กิจกรรมนี้เราจัดภายใต้เครือข่ายของ International Repair Cafe Network นะครับซึ่งทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเรามี Repair Cafe อยู่ประมาณ สามพัน แห่งเนาะแต่ว่าในย่านของเราตอนนี้ยังแทบไม่มีเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจุดเป้าเป้าหมายของเราก็เลยเป็นการนำเสนอ กิจกรรมคอนเซปต์นี้ให้กับทุกคนฟังนะครับ โดยการจัดนำร่องสักประมาณ ห้าหก รอบนะครับ แล้วก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้มาทำเป็นคู่มือฉบับภาษาไทยให้คนเอาไปใช้ประโยชน์ในการสร้าง Repair Cafe ด้วยตัวเองต่อไปนะครับ ซึ่งในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานะครับ เราได้มีการจัด Repair Cafe นำร่องไปแล้ว ห้าหก รอบนะครับ ซึ่งผลตอบรับเป็นไปได้ด้วยดีมากนะครับ เราได้รับการตอบรับประสบความสำเร็จทั้งผลตอบรับที่ดีจากทั้งในฝั่งของผู้เข้าร่วมแล้วก็สื่อต่างๆนะครับ ในเดือนนี้เรากำลังจะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทาง International Repair Cafe Network นะครับ เพื่อทำเป็นคู่มือการทำ Repair Cafe ฉบับภาษาไทยนะครับ ให้ประโยชน์ให้สังคมไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะฮะ และนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ภายใต้ Revive Community นะครับ ทั้ง สาม โครงการเหล่านี้นะครับ ถ้าไปดูในต่างประเทศเนี่ยเขาภาครัฐและภาคธุรกิจเริ่มมามีส่วนร่วมในการผลักดันส่งเสริมตรงนี้มากขึ้นแล้วนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้เกิดการเปลี่ยนผ่านในเชิงโครงสร้างจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในฝั่งของ Revive Community เอง เราเองก็อยากจะเห็นว่าในอนาคตจะได้รับการสนับสนุนหรือการให้ร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาคธุรกิจ ในการผลักดันกลยุทธ์โครงการเหล่านี้นะครับ เช่นอย่างใน Repairability Index นะครับ เราอยากให้ภาครัฐเนี่ยเมื่อเราได้ทำ Repairability Index เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ประเมินออกมาแล้วนะครับ เราอยากให้ภาครัฐเนี่ยนำไปใช้ในการออกแบบกฎหมาย นโยบายที่ส่งเสริมการซ่อมในฝั่งของแบรนด์แล้วก็ผู้ผลิตนะครับ ในฝั่งของวนๆแพลตฟอร์มเองเนี่ยเราเห็นว่าภาครัฐและภาคธุรกิจเนี่ยสามารถเข้ามาส่งเสริมการพัฒนาแพลตฟอร์มนี้นะครับ เพื่อให้มีคุณภาพมากขึ้น เกิดใช้เอ่อเกิดการนำใช้เป็น Final Product เร็วขึ้น แล้วก็เกิดการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัว Repair Cafe Pilot นะครับอยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมให้ Repair Cafe เนี่ยกระจายอยู่ตามภาคต่างๆนะครับ เกิดเครือข่ายที่ผลักดันเรื่องสิทธิ์ในการซ่อมมากขึ้นครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่ในของ Revive Community ตอนนี้นะครับ แล้วก็เราหวังว่าจะได้เห็นตัวการขับเคลื่อนเหล่านี้จะเกิดแรงกระเพื่อมเพื่อให้สังคมเนี่ยออกมาพูดเรื่องของสิทธิ์ในการซ่อมมากขึ้นในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ